น้ำท่วมกันทรม
อืม
โอ้ย
อืม อืมแม่น ถนนนี่แม่นเบิดเนาะ
น้ำท่วมน้ำท่วม
เอ้ย
ท่วมเร็วอุ้ยตกเข่ง
โอ้ยตกแถวแถวนี้
มาอี
โอ้ยกันทรมน้ำท่วม
เป็นสิแต่ได้มาบางนี่กันทรมมันตกซ้ำนี่เอารถลักเลย
อาโถ
ตัว
ตื้อตื้อ นี่ ท่วมเบิดเนาะแถวนี้
รวมแล้ว
ต่ำบ่เหรอ
ต่ำแล้ว
เขาบ่เฮ็ดทางใหม่เนาะ
น้องปล่อยก็บ่อยู่
แม่น
บ่แม่นหนึ่งข้อมันบ่ระบาย ข้อมันตันเห็นบ่ท่วมเบิดในซอย
อืมในซอยท่วมเบิดเลยเนาะ
ซอยข้างนี่ซอยข้างนี่แม่นหมดเลย
อืม
อืม
นี่
เต็มไปหมด
ซอยนี่ทุกซอยเลยเนาะ
เออเข้าไปในบ้าน
อืม
เออก็หุยหมดเลย ท่วมเฮือนบ่หุย จะหุย
กันทรมน้ำท่วม กันทรมน้ำท่วมแต่ว่างั้นหน้าบ่มีน้ำ
หน้าอยู่อยู่ในกันทรมเนาะ
น้ำมันบ่อยู่
ธกส
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนค่ะ วันนี้ก็มาพบกับบ๋อมแบ๋มคือเก่าจ้า ไปน้ำกันหลายคนจ้ามื้อนี้ มื้อนี้ก็มีพี่นางนี่จ้า โอ้ย อันนี้คนขับรถจ้า คนขับรถ อันนี้พ่อ มีหมาหน่อยพี่พ่อง บี บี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 
โอ้ยแม่มันเห็นแล้วเนาะ
บีบี บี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 มีหมาหน่อยไปนำสิผ้าหมาไปตัดขน แล้วก็ไปอาบน้ำ บี อืมไม่เห็นหมาเลย นี่ยิ้มใส่กล้องนะบี บีเพิ่นเห็นเพิ่น
ขึ้นมอเตอร์เวย์บ่
เออ
เอ้ยทางด่วน
อยู่บ้านก็มีมอเตอร์เวย์คือกันแหละ
มีทางด่วนเด้อ
มอเตอร์เวย์ห้วยขยุง สะพานข้ามทางรถไฟ
ว่าเลย
ฟ้าแจ้งขนาดเนาะ
อืม ฝ่านี่จักวางอยู่ สี่คือเว้ยแล่นโลกกระเด็นมาฝนตกโอ้ยบ้าสุดนั่นแล้ว ต่อมาสุดทาง ขี่รถแล้วกูก็บ่ได้โอ้ยคอยข้านมา เฮาไปเขาเส้นไหน สี่แยกอู่พึ่งบ่
ฮะ
สี่แยกอู่พึ่งบ่
คันไปเนวาดาก็
ก็พุ่นแล้ว
ไปเซ็นโรงเรียนเจ้าน่ะไอ้เหลือง
ปลีน
เออเส้นนั้นละตรงยาวเลย ตรงไปทางพี่นะไปเนวาดานะ
ตรงมาทางอันนี้สุนเฮงโอทางโอมาทางอันนี้สุนี
เออตรงมาทางวารินน่ะ คันเขาจากวารินก็มันสิฮอดก่อนน่ะ มันสิฮอดเนวาดาก่อนเขาฮอดโรงเรียนเจ้า
เออก็จักอยู่แต่ว่านี่ว่าด่าเฮาบ่คันบ่นั่นแต่สิเห็นอยู่ดอกแต่ว่าเฮา มันไกลกันจากสุนีอยู่บ่วะ
รุ่นนี้เขายังคิดบ่ออก
น่ะสุนีก็เส้นเดียวกันนะสุนี แต่ภาครถปกติก็ข้างภาครถตัดขึ้นมาหั่นน่ะสุนี
เออเส้นโลตัสน่ะ เส้นโลตัสล่ะมันหักฮอดฮอดเนวาดาก่อนค่อยฮอดโลตัส เส้นโลตัสน่ะ สิขึ้นทางด่วนแล้วเด้อจ้ะมอเตอร์เวย์
มอเตอร์เวย์ห้วยขะยุง
ข้ามทางรถไฟ อันนี้ก็นอนเศร้าอยู่
บ่รถถีบ น้ำแท้นี่มันท่วมอยู่แต่กูปี
เนาะ
แล้วนี่
พี่ขึ้นหอทางเนาะ
เออ ปีนี้โพดโม่นนี่โกดอยู่อยู่
มันท่วมมาแล้วท่วมม่วนอุบลก็ท่วม
อืม
อ้าว อ้าว จี
ไอ้ยา
มามา หมาหรือหมีนี่หมาหรือหมีนี่ฮะ
<laughs> ง่วงหาวะ
วิ
โอ้คนยัง
เป็นยังไงตัดขนแล้วมีแห้งบ่
โอ้
ฮะ
ย
มีแห้งบ่นี่มีแห้งบ่นี่
เมื่อได้บัดเมื่อได้บัดบีเอ้ย
เป็นตาสั่งเนาะ
มีแห้งบ
เงินเขาอยู่แล้วพอ
่
เงินเขาอยู่
หมา
บ่
เนี่ย
วาย
มันบ่ได้
ฮะ
มันจะได้จะบอก
นี่นะคะตัดขนออกมาแล้ว
ต้องไปธนาคาร
ตัดขนออกมาแล้วจากหมากลายเป็นสิงโต
ถ้าลง ตัวมันออก
วาย ไปใส่นั่นไปใส่นั่นมาแม่มาแม่ นี่นี่ดื้อ ดื้อ ดื้อดื้อก็แห้ง เป็นนะเป็นนะเป็นนะขอมือมา ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยขอมือหน่อย อันนี้ก็นอนกรนกอกกอก